สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเดินเล่นนะคะ ที่นี่เขาเรียกกันว่า Martigues จะเป็นในส่วนของจังหวัดมาร์เซย์นะคะ ในประเทศฝรั่งเศส เราก็จะมีพ่อและแม่นะคะ ของแฟนพาเราไปเดินเล่นด้วยกันนะวันนี้ <laughs> โอ้ยเจอนักซิ่งนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ในส่วนข้างหน้านี่จะเป็นลานจอดรถที่นักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาจอดกันที่นี่มันจะมีโซนที่เสียเงินแล้วก็ไม่เสียเงินนะคะพ่อปู่ก็บอกว่าให้มองทางซ้ายก่อนนะไม่ใช่ทางขวานะ <laughs> เรามองทางขวาก่อนด้วยความเคยชินนะคะทุกคน แล้วเราก็เดิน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 ไปนะคะ ข้างหน้า มันจะเป็นมันไม่ใช่ทะเลอ่ะ เห็นท่านบอกว่ามันจะเป็นบ่อเกลือค่ะ แต่ว่ามันจะมีอีกโซนหนึ่งมันจะเป็นทะเลนะคะ แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ ก็เดินเล่นไปนะคะ จะบอกว่าขี่ม้าหลายๆด้วยพี่น้อง ตามทางน่ะเห็นไหม มีขี้หมาด้วยอ่ะเรานี่นะคะอ๋อไกด์ของเรานะคะสุดหล่อ ถ่ายภาพนิ่งมาให้ดูนะคะ วันนี้มาเดินเล่นนะคะ
Yes. Mais on va lui montrer le du retour.
นิดหน่อย
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้พ่อกับแม่ก็พาเราเดินไปนะคะ เดี๋ยวจะเดินข้ามสะพานข้างหน้านี้ไป คือระหว่างทางอะเราพูดภาษาไม่เก่งใช่ปะคุยกันจนปวดแขนพี่น้องบอแบะบอแบะอยู่ เราก็เดินไปจ้ะ หนาวมากนะคะ วันที่ไปคือมันมีลม แล้วฉันก็คิดว่าป๊าดติโทพี่น้องข่อยคือมาพ้ออีหยังงามป่านนี้บ่เคยพบเคยพ้อนะคะ เนี่ยค่ะแล้วเราก็เดินขึ้นมาถึงบนสะพานนะคะพ่อปู่ก็จะบอกว่าสะพานตรงนี้เวลามันมีเรือใหญ่มานะคะ สะพานมันจะเปิดแยกออกนะคะ เพราะว่าเพื่อให้เรือน่ะได้ผ่านไป เนี่ยค่ะ ตรงกลางตรงนี้ แต่เราก็ยังไม่มีโอกาสได้เห็นนะคะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่านานแค่ไหนถึงจะมีเรือใหญ่ผ่านครั้งหนึ่งอุ๊ยดูสิเขามาเป็นคู่น่ารักมากเดินมาจนถึงตรงนี้ก็ขอแวะถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะแชะ แล้วเราก็เดินเล่นไปเรื่อยๆกับพ่อกับแม่นะคะ คือสองคนนี้คือใจดีมากๆ คือไม่ว่าเราจะอยากจะรู้อะไรก็คือคอยอธิบายให้เราฟังทั้งๆที่เราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะอธิบายให้เราฟังให้เข้าใจอะไรเงี้ยคือน่ารัก แล้วตรงไปอ่ะมันก็จะมีพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะเล็กๆ แล้วเดี๋ยววันหลังเราจะมารีวิวตรงนั้นให้ดูนะคะ นี่ก็เดินเล่น เนี่ยช่วงซัมเมอร์นะ ระหว่างทางอ่ะทุกที่เลยเขาบอกว่ามันจะมีเป็นเหมือนดนตรี มีแต่ดนตรีทุกที่แล้วคนก็จะเยอะมากๆเลยนะคะที่เนี่ย ก็คือทั่วทุกทิศก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวคือแน่นเต็มไปหมดเลยนะคะ ตรงบริเวณนี้ คือมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งอะค่ะ
Oui, attends, gauche.
โซนตรงนี้จะเป็นที่เขาให้จอดเรือนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยที่เราเดินเล่นน่ะ มันจะเป็นเกาะเล็กๆ มันจะล้อมรอบไปด้วยน้ำเลย เห็นฝั่งตรงข้ามไหมคะ ที่เหมือนมีโบสถ์ ตรงนั้นน่ะ เราเดินข้ามมาจากฝั่งนู้นเนี่ย เรากำลังจะเดินกลับไปฝั่งนู้นนะคะ เดินเล่น บ้านแต่ละหลังคือน่ารักมากเลย มันก็แปลกหูแปลกตาเนาะ ที่เราแบบมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ย ที่นี่ที่เราเดินนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะ แต่เสียดายที่ว่าเราไม่ได้ค่อยได้ถ่ายรูปเลย น่าเสียดายมากๆเลย ค่ะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ดูมาถึงจนท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเราจะมาถ่ายลงให้ดูกันอีกนะคะ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ